เอาละครับผมกลับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เราจะมาเล่นกันในด่าน mosco เทพแห่งจักรวาลที่ 3 นั่นเองนะครับผมน่าจะเป็นเทพทำลายล้างที่ขึ้นชื่อว่าแข็งแกร่งที่สุดในเฟสแรกนะครับผมหลายคนก็ทางฝั่ง JP ก็ได้บอกไว้นะครับผมก็ได้ทำการรีหานานมากนะครับกว่าจะเจอเพื่อนที่เป็นโกคูไคโอเคนนะครับเพราะว่าเราจะมาจัดทีมนี้เล่นกันนะครับกับทีมจักรวาล Universe Survival Saga นะครับจักรวาลต้องรอดนั่นเองนะครับผม ซึ่งเปิด rotation มา turn แรกดูดีเลยนะ <laughs> ดูไม่เลวเลยนะครับผม mosco ตัวนี้น่าจะเป็นบอสที่โหดที่สุดเพราะว่ามีพลังในการตีหมู่ที่รุนแรงมากนะครับผมเพราะฉะนั้นทีมที่หลบเก่งๆ หรือมี defense หนาๆเนี่ยก็น่าจะช่วยเป็นเทคนิคที่ผ่านได้ดีนะครับ จะจัดตัวดีสีแดงล้วนก็ได้นะ หรือว่าจะจัดทีมเป็น Universe Survival Saga ก็ได้นะครับ ถ้าตัวพร้อมๆนะฮะทีนี้ แท็กติกในการเล่นของเรานะครับ คือเราต้องทำการหลบให้ได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ เราจะมาดูกันว่าเราจะสามารถผ่านไปได้หรือเปล่านะครับ กับลูกแก้ว 6 ลูกให้โอเคนะครับผมโอเคนะ มันต้องได้ 6 ลูกนะครับ เพราะฉะนั้น ก็น่าจะโอเคอยู่นะ อย่างนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ได้ 8 ลูกนะครับ ผมให้หลบให้ได้นะครับ คาลิฟ่าหลายคนก็น่าจะใส่มานะครับ เพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถหลบได้ 100% นะครับ เพราะบอสทุกตัวอยู่ในซากะของจักรวาลต้องรอดหมดนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวโจ๊กเกอร์ที่สามารถทำ damage ได้ด้วยนะไม่เลวเลยนะ แต่ว่ามึงถึกมากนะครับ นี่ขนาดตีไม้ตาย 3 ที คือพี่ยังเลือดยังไม่ลดไปถึงไหนเลยนะครับ damage ล้านเดียวไม่พอนะครับ มันช่างแรงเหลือเกิน มันช่างถึกเหลือเกิน แล้วไม้ตายมาแล้วนะครับ เราจะรับไม้ตายตีหมู่เป็นครั้งแรก ตัวหนึ่งหลบได้ เคลโดนโคตรหนัก เคลโดน100,000อ่ะนี่ขนาดชนะ4แล้วนะ โหยยังไม่ทันยิงไม้ตายไง ความจริงน่าให้เคลเปิดก่อนเพราะว่าเคลจะได้เพิ่ม defense ยังไงคาลิฟ่ามันก็หลบ 100% อยู่แล้ว ผมวางหมากพลาดไปหน่อยว่ะเลยเสียเลือดเยอะ โอเครอบต่อไปเคลน่าจะเคียวแล้ว ทีนี้ <clears throat> ไม้ตายตีหมู่จะมาทุก turn หรือเปล่านะครับถ้ามาทุก turn นี่คือบรรลัยแน่นะฮะ โอเค เคฟรา พอได้อยู่นะพอได้อยู่1หลอดนะครับผมโอเคได้หลบ 50% trigger มาอย่างสวยงาม โกคูนะครับผมแล้วก็ท็อปโป้นี่ passive ทำงานไหมเลือดต่ำกว่า 70% มันไม่แน่ใจว่ามันต่ำกว่าหรือเปล่านะครับดูขีดนี่ก็บอกไม่ได้นะครับมัน1 ใน 3หรือเปล่านะครับขีดบางทีมันก็หลอกนะฮะเคยโดนขีดหลอกมาแล้วนะฮะ โอเคพยายามยังไงดีเอ่ยโกคู UI นี่ก็พยายามจะให้ได้ไม้ตายอยู่แต่ว่าจะยังไงดีนะเก็บอันนี้ก่อนละกันนะครับให้มันลูกแก้วมันล่วงมาดีไหมหรือว่าจะไปเก็บม่วงข้างหน้าที่ม่วงนี่น่าจะได้6อยู่แล้ว โกคูไคโอเคนตัวนี้นี่ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะให้รับ damage เยอะมากให้โกคูหลบดีกว่าโกคูจะได้ build passive ขึ้นมาด้วย โอเคเอา5ไป ม่วงไม่มีใครใช้แต่แดงสามารถให้ ม่วงไม่มีใครใช้นะครับแดงสามารถให้เคลได้ โอเค เสี่ยงดูจะมีไม้ตายอีกหรือเปล่าเธอนี้ โกคู UI 3,600,000 อย่าไปทันบิวเลยนะครับผม ไม่ได้อยู่ในทีมที่ จัดมาเพื่อเขาเต็มที่นะแต่ก็ได้อยู่นะ ลบ สวยงาม2ที ตัวเพื่อนปลด3ทางเท่ากันกับผมนะผมก็ยังปลด3ทางอยู่นะ ก็ไม่รู้จะฝากผีฝากใครได้ไหมนะครับผม damage ก็ยังพอมีอยู่แต่โดนเตะ 32,000 เอาเรื่องอยู่นะแต่โดนไม้ตายก็น่าจะพอไหวอ่ะ ส่วนเทพทำลายล้างอย่างท็อปโป้นะครับผมที่ไม่รู้มี damage reduction หรือเปล่า โดนเท่าไหร่นะครับผม 50,000 โอ้โอเคโอ้อู้มาแล้วมาแล้ว ต้องหลบและต้องแทงให้ได้นะครับผมอุ้ยโกคูโดนไป 140,000 แพ้เลย เอาใหม่นะครับผม มาแก้ตัวกันนะฮะอีกรอบหนึ่งเปลี่ยนทีมแม่งเลย <laughs> มันไส้ อะไรวะ ไม้ตายอย่างแรง ตายห่านอย่างไว มันคืออะไรกันนี่ โอเคนะฮะมาอีกรอบหนึ่ง มาอยู่ในทีมที่พึ่งพลังของลิง4ตัว ECA ใหม่กันดีกว่านะครับผมเพราะว่าทั้งฝั่ง JP ก็น่าจะยังไม่มีนะตัวนี้ตอนที่เข้ามานะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ advantage ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะครับ โอเค มาในทีมที่รัดกุมมากขึ้นนะฮะหวังว่าจะสามารถชนะได้นะครับแบบ ไร้มลทินนะฮะระดับนั้นเลยนะระดับนั้นเลย ปังพึ่ง โอ้โหดูจากทรงแล้ว เสียวเสียวเทิร์นหน้าเพื่อนจะไม่ได้เหมือนกันนะอันนี้ดีกว่านะอันนี้ได้ยิงไม้ตายก็พอแล้วนะโอเค มาดูกันว่าจะเป็นไงครับ เทิร์นนี้มีตัวแท้ง2ตัวแล้วมีตัวหลบ1ตัวน่าจะโอเคขึ้น เบจิต้านี่มาเพื่อแท้งนะครับฆ่ามาเพื่อแท้งนะครับแล้วก็เพื่อลิงก์ด้วยที่ดีให้กับโกคู UI ได้ ก็ไม่ต่างอะไรกับเอา คาลิฟ่ามานั่นแหละนะแต่ว่าเป็นตัวแท้งได้ด้วยนั่นเอง หลบมาแล้วไม้ตายครั้งนี้แล้วมึงไม่หลบครั้งนี้มึงต้องหลบ ไม่หลบไม่หลบ แต่ปังโดนแค่ 50,000 โอเคปังโดนเบากว่าโคตรเยอะไอ UI เวนแม่งโดนโคตรหนัก โอเคครับปังยังไหวนะฮะเดี๋ยวมีฮิวคืนให้เพื่อนได้ โอเคถือว่าดี Support Memory ทำงาน มาแล้วนะครับผมหลายคนอาจจะยังสงสัยนะว่ามันใช้งานยังไงนะครับอันนี้คือผมก็งัดมาใช้ด้วยแม่งเลยนะเพื่อที่จะได้ผ่านนะครับ <laughs> โอเค ดูดีขึ้นนะแต่ว่าเพื่อความชัวร์ผมจะใส่วิสไปด้วย เดี๋ยวเราจะกลับมาใน turn ที่4แล้วสามารถ heal ได้ทันที เพื่อความชัวร์นะครับดูในทีมที่ค่อนข้างดีนะมีลิงก์มีอะไรดีหมดนะเบจิโต้หรือโกคูดีหรือว่า mosco เหรอ ถ้าให้ ท็อปโป้ไปยืนด่านหน้าเป็นไงเป็นทับหน้านะเพราะว่าท็อปโป้นี่ก็มี damage reduction ด้วยเช่นเดียวกันนะครับสามารถพึ่งพาได้อยู่นะ เราเอาแค่นี้พอแค่ได้คีนะครับผมไม่ต้องคิดมาก ท็อปโป้แทงได้แล้วก็มีวิสด้วยปลอดภัยพอสมควร ทีมนี้ดูดีกว่าทีมที่แล้วเยอะนะฮะ ทีมที่แล้วแม่งแพ้อย่างอนาถ ตกใจเลยนะครับ <laughs> 3ตัวแล้วโกคูยูไอไม่หลบอีกแหละคืออะไรวะมึงเป็นตัวอะไรเนี่ยมึงเปิดรับแต่ไม้ตายเหรอ ท่าธรรมดามึงหลบจังเลยไม้ตายนี่โดนจังเลย อย่างเซ็งนะฮะ โอเคโกซี่4,700,000นี่แหละ damage ที่เราต้องการแต่ว่าการที่เราเอาท็อปโป้มา มันจะถูกแล้วหรือเปล่านะ ที่เอามาเป็นด่านหน้าแต่มันก็ยิงช่วยยิงข้างหน้าเพิ่มไม้ตายเพิ่มพลังโจมตีให้ได้นะผมว่า โอ้โหเพื่อลิงก์เพื่ออะไรด้วยนะ ตัวนี้ไม่ต้องเอาอะไรเลยฮะ <laughs> เก็บตรงนี้แล้วยังจะได้ไม้ตายหรือเปล่านะสงสัย กลัวไม้ตายไปไม่ถึงลิง4 save ไว้ดีกว่านะครับโกคู UI ยังต้องการการบิวเพิ่มทีนี้เราก็ยังมีวิสอยู่นะครับ มาอีกแล้วครับไม้ตายนะครับยังไม่ทันยิงเลยนะแต่ความจริงเราควรจะได้ยิงไม้ตายก่อนแต่เรามีวิส โอเค UI หลบแล้วรอบนี้โกคูโดนไป 69,000 let's go ใช้ได้อยู่นะ ถือว่าโอเคนะแบบสบายขึ้นมาเยอะนะครับ เดี๋ยวเราก็จะสามารถแปลงร่างเบจิโต้ได้แล้ว แต่เลือดมันยังไม่ลดเลย <laughs> เลือดศัตรูแม่งยังไม่ลดเลยนะฮะ อย่างโหด ดีที่มันไม่มีหลบนะตัวนี้นะรู้สึกว่านะ โอเคปังพึ่งมา พร้อมกับเบจิโต้ ขอส่องดูไม้ตายหน่อยสิ มานี่ ต้องใช้แล้วครับคราวนี้ยังไงก็ต้องใช้ ตัวละครอายุเป็นปีแล้วนะครับยังเทพอยู่เลยนะฮะ ไหนโอ้โหมาข้างหน้าเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่า ไม่ให้แบบไม่ให้เราทำไม่ให้เราแบบคือแก้ตัวปรับตัวอะไรเลยนะแต่ว่าตำแหน่งที่มันตีมีค่อนข้างน้อยนะครับเดี๋ยวขอย้อนเวลากลับไปจิ๊ดนึง โอเคครับย้อนเวลากลับมานะครับก่อนที่จะแปลงร่างนะครับเพราะว่าเราส่องเป็นที่พอใจแล้วนะครับเรารู้สึกว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำการ เขาเรียกว่า แปลงร่างนะครับผมเพื่อความชัวร์นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีปังพึ่งฮิลอยู่แล้วนะฮะเราก็น่าจะไหวอยู่นะครับคิดว่านะ แต่ว่าตอนนี้ลูกแก้วแย่อีกแล้วนะครับอยู่ในสถานการณ์ <laughs> ที่ลูกแก้วแย่ทุกทีเลยนะฮะ ไม่เป็นไรแต่ปังพึ่งได้ท่าใหญ่นี่ก็เป็นเรื่องที่เพียงพอแล้วนะ Ultra Super Attack โอเค เขี่ยลูกแก้วนี่ออกมาผมว่ารอบนี้น่าจะแทงกันไหวอยู่นะ น่าจะไม่ตายนะครับคิดว่านะ <laughs> ไม่มี item อะไรป้องกันนะแต่ว่าท็อปโป้ก็มี damage reduction โอเคไหวอยู่นะฮะแต่ก็หนักนะครับ <laughs> แต่ก็หนักนะครับผมแต่ที่เหลือก็จะโดนหลักสิบทั้งหมด เพราะเราต้องคิดถึง rotation ที่มีโกคูซี ไม่งั้น damage มันจะไม่พอมันเนี่ย เลือดเหลืออยู่ติ่งหนึ่งนะครับผมโคตรน้อยนะ คิดถูกไหม <laughs> เอาปังออกไปคิดถูกไหมเนี่ย ปังนี่น่าจะยืน heal ไว้ก่อนนะ แต่ว่า damage ไม่พอนะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้นะครับ คือมันไม้ตายทุก turn เลยนะแล้วใส่ทุกตัวเลย <laughs> ไม่ให้โอกาสกับตัวกับใจอะไรกันเลยอะ โอเคปังโห heal ขึ้นมาได้เล็กน้อยเท่านั้นเองนะ rotation นี้ก็เท่ากับว่าไม่ปลอดภัยอีกแล้วนะ สิ่งที่เราต้องการนะครับผม <laughs> คือ heal อีกแล้วนะครับ ไอตัวนี้ไม่ต้องแล้วมั้ง โอเคอันนี้ก็น่าจะได้อยู่นะถ้าแบบนี้ลูกแก้ว4ลูกก็น่าจะโผล่มา โหอันนี้ไม่ได้นะป่ะอันนี้สีฟ้าลงมา อันนี้ก็ได้ให้โกคูเอาแค่นี้พอแล้วก็4ลูกอันนี้ให้โกคู4แล้วเดี๋ยว turn หน้าถ้าทางเราจะต้องแปลงร่างเอาเลือดซะแล้วละมั้งเนี่ย แต่ว่าเราก็จะมี damage reduction จากวิสอยู่นะ มันร้ายเหลือนะครับผม turn 5ไปแล้วเรายังไม่สามารถ ลดเลือดมันได้เลยนะครับ <laughs> มันอึดมากเลยจริงๆตัวนี้โหดเหลือเกินสมชื่อโอเค UI หลบได้โกคูดุน 50,000 เบาๆ ผมว่าเราต้อง float เอา เบส3ออกแล้วมั้งเนี่ย จะไหวหรือเปล่านะ โอเคยังไงก็ต้องแปลงร่างหรือเปล่ารอบนี้นะแต่เรามีวิสด้วย ถ้าเกิดมันไม้ตายไม่ใช่ตำแหน่งแรกอะโอเคเลยครับขอเบจิโต้กูยิงไม้ตายเพิ่ม defense ก่อนได้ไหมครับ <laughs> ไม่ให้โอกาสตั้งตัวเลยนะเว้ยมันจะเกินไปปะวะ มันจะกวนเกินไป รู้สึกถึงได้ถึงความกดดันนะครับผมค่อนข้างกดดันเดียวด่านนี้โอเคตำแหน่งสุดท้ายนะครับผมโอ้โห love you so much นะฮะ love you so much very much ต้องเอา อย่างนี้แล้วนะครับผมนี่โอเคเราน่าจะได้ทั้ง damage ได้ทั้งอะไรด้วยนะ turn นี้ ขอเต็มๆนะแบบเบิ่มๆนะขอแบบเบิ่มๆเลยนะ ไม่ต้องอื่นไม่มีแล้วแต่ท็อปโป้ควรจะได้ยิงไม้ตายนะนี่หน่อยเราก็อยากได้หมด โอเคเราก็จะได้ทั้ง heal ได้ทั้ง damage นะ turn นี้ไม่มีหลบด้วยรับไปเต็มๆได้รับสะท้อนด้วยนะครับผม item เราหมดแล้วด้วยแหละหมดก๊อก <laughs> หมดทางเลือกแล้ว ยังไงก็ต้องเก็บปังเอาไว้แล้วต่อไปนะเพราะว่าต้องเอาไปเป็น heal นะทุก turn นะครับจะ heal 2 turn เว้น1 turn เว้น1 turn ไม่ได้นะเว้น2 turn ไม่ได้เป็นตัว float ไม่ไหว โอเค damage ที่ต้องการ3ทีสะท้อนนะครับผมเยี่ยม ลดไปได้เยอะแล้วนะเยอะเลยนะทีนี้ turn เดียวนี่ damage จุใจเลยนะครับรอบนี้ ท็อปโป้ support ก็เป็นตัวละครอีกตัวที่น่าแลกนะครับสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย มาแล้วนะครับผมที่เรารอคอยมีเคาน์เตอร์ไม้ตายได้ไหมเนี่ยโกคู <laughs> โอเคโดนเขายังชั่วหน่อยนะ คือไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะแต่ก็ยังดีนะครับ ความสามารถปังในการ ไม่ต้องใช้ละมั้ง เอาอันนี้ เพื่อให้ได้อันนี้แล้วก็โกคูยิงท่าใหญ่ แล้วก็เบจิต้า เอาอันนี้ก็ได้ โอเคโดนธรรมดา 11,000 เดี๋ยวรออีก rotation หนึ่งที่มีโกคูมาด้วยดีกว่าแล้วเดี๋ยวค่อย กด Active Skill ปังนะโอ้ได้2ทีเยี่ยม นะครับ นี่ก็ได้ฮิวขึ้นมาเต็มหลอดหน่อยเขายังชั่ว ลบ เยี่ยมมาก turn ที่7แล้วนะโอเค ยังไม่มีไม้ตายนะอาจจะอยู่ตำแหน่งสุดท้ายก็ได้ อ๋อไม่มีนะเพราะว่าเราเห็นเราใช้เบจิโต้เราเห็นล่วงหน้าอยู่แล้วนี่ว่า turn นี้ไม่มีไม้ตาย 100% นะ น่าจะไปยิง turn หน้าเอา โอเคเราได้ heal ด้วย น่าจะพอจะกำจัดมันได้แล้วล่ะ โอ้โหตำแหน่งหน้าเลยเว้ย <laughs> ทับหน้าเลยเว้ยเอาเว้ยมันก็ต้องสวมหัวใจสิงเว้ย มาวะ ข้างหน้าก็ข้างหน้าวะมาดิ ก็มาดิวะ ไม่มีลูกแก้วสวยๆอีกแล้วโอเคนี่ได้5ลูก ไม่ได้สะท้อนนะครับแต่ประเด็นก็คือไม่ค่อยกล้าให้มันไปสะท้อนด้วยนะครับอาจจะตายได้นะครับเนื่องจากไม่มีวิสไม่มีอะไรนะฮะ โกคูโดนใช้ได้อยู่นะโอเคได้เคาน์เตอร์ไม้ตายด้วย ไม้ตายเหรอมึงมาสิได้ยิงสวนก็มาถึงรอบนี้ก็ดีนะมีโอกาสสวนไม้ตายถึง2ตัวบีโต้โดนไป 150,000อีกตัว 120,000แค่มันโหดจริงว่ะ มันโหดจริง มันโหดจริงลิงจักจัก เล่นเอาเลือดที่อุตส่าห์เติมมาเกือบหมดอีกแล้วนะฮะ ไม่กล้าให้ไปสะท้อนนะครับ ขอ damage pure ๆพอละ pure damage โอเคเหลือแค่3หลอดเท่านั้น โลนี้มีไม้ตายอีกแล้วนะครับผมโอเคแต่ว่า ถ้าทางเราจะต้องพึ่งโกคู UI ซะแล้วนะครับผม เสียดายนะถ้าเกิดว่าได้ลิงก์กับท็อปโป้นี่ได้ถึง3ลิงก์เลยนะ Tournament of Power ด้วยหรือว่าเอา ท็อปโป้มายืนข้างหน้าดิ เผด็จศึกดีกว่าเผด็จศึกดีกว่าผมว่าได้เวลาเผด็จศึกแล้ว ท็อปโป้นะครับเมื่อยืนข้างหน้านะครับผมสามารถเพิ่มพลังโจมตีให้เพื่อนได้อีก 30% 1 turn นะถ้าได้ยิงไม้ตายก่อนนะ นี่คือเงื่อนไขสำคัญนะครับในการใช้ ท็อปโป้นะครับผมเก็บแค่2ลูกเท่านั้น โอเคงั้นเดี๋ยวให้ท็อปโป้ยืนแทงข้างหน้า UI ไม่ต้องหลบแล้วนะครับบิวไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ต้องบิวแล้วเฮียมาเหอะ ท็อปโป้นี่รับได้อยู่แล้ว UI ขอเน่งๆแบบ 5-6 ล้านอะไรเงี้ยนะ โอเค7ล้านครับจากโกคู UI เยี่ยมมาก นี่แหละ damage ที่ต้องการจะเห็น critical 4 ล้าน 5ปังอีก1ล้านฮิวขึ้นมาสัก 300,000 แล้วเราจะปลอดภัย เข้า 400,000 เองว่ะ <laughs> โอเค 400,000 ก็เอาไว้ตอนนี้ท็อปโป้น่าจะรับได้โกคู UI ก็ขอให้หลบได้ เยี่ยมอย่างนี้ก็โดน damage น้อยนะครับโดนไป 100,000 แล้วรอบนี้เซเคียวนะครับผมไม่มีนะครับ ได้เลยนะครับจังหวะนี้นะฮะก็ตัวเคลียร์ลูกแก้ว เนาะนายเคลียร์ลูกแก้วให้เพื่อนหน่อยแล้วกันนะ อันนี้เคลียร์มา อันนี้ให้เบจิโตะ อันนี้ให้โกซีโอเค นี่จะได้ยิง Dokkan Mode อยู่แล้วเนี่ย อะไรกันเนี่ย มันจะถึกอะไรขนาดนั้นแต่เสร็จตรงเบจิโต้เนี่ยแหละเรียบร้อยนะครับผมในสุดเราก็สามารถผ่านได้ ใน take 2 <laughs> นึกว่าจะผ่านรอบแรกทุกตัวนะเหลือไอ้หนูผีอีกตัวหนึ่งนะครับไปลุ้นเอานะครับจะตายหรือเปล่า นี่โดน 24,000 ธรรมดาเนี่ยโอ้โหมันจะตายก่อนมันกูจะตายก่อนมัน <laughs> เริ่มเสียวเลยเว้ยต่อให้ไม่มีไม้ตายเหอะแต่ว่าถ้าเกิดไม่คลินะเว้ย โอ้โห cri ยัง <laughs> เข้าน้อย my god มันถึกเหลือเกิน เลือดแม่งเยอะเหลือเกินว่ะ ดีนะมันไม่มีหลบ ถ้ามันมีหลบนี่หัวร้อนเลยจังหวะเนี้ย4 ล้านยังแบบยังไม่แน่ใจว่าจะหมดหลอดหรือเปล่าเลือดแม่งโคตรเยอะเลยนะครับ โอเคในที่สุดเราก็สามารถผ่าน mosco ได้นะครับ จัดไปครับผม take ที่ 2 นะ แต่ว่าเรายังเหลืออีก1ชาร์จนะในการเล่นนะครับ แต่ว่าผมยังมีทีมที่อยากลองอยู่ เพราะว่าตัวสีแดงเนี่ยมันมีตัวที่ดีทั้งตัวดีและตัวร้ายเลยนะครับผมอยากลองทั้งฝั่งตัวร้ายบ้างว่าจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวขอรีหาเพื่อนเวลาสักแป๊บหนึ่งครับ แล้วเดี๋ยวมาลองฝั่งตัวร้ายบ้างดีกว่านะว่าจะเป็นยังไงครับจะไหวหรือเปล่า โอเคครับ เราก็มาอยู่กันกับทีม Bojack นะครับผม Space Traveling Warrior นะครับ ที่มันบวก 170% ทั้ง 3 รูปแบบเลย HP Attack Defense นะครับผม แต่ว่ากระนั้นก็เถอะ <laughs> นี่มันอะไรกันนี่ Oh my god แต่ก็ดีนะที่เป็นอย่างนี้นะ หรือเปล่า ตัวฮิวไว้ ถ้าทางจะต้องใช้ฮิวทันทีนะ แต่ว่าโบแจ็คมี เอ้ยไม่ใช่เทเลสมี defense เยอะเหลือเกินนะ เฮ้ย โอ้โห แม่งขาดอีกลูกหนึ่งได้ 18 คีเชี่ย ได้ 24ดิขายลูกหนึ่งได้ 24ไอ้เบือกเอ้ย ผมต้องเอาหนีบเอาฮิตมาด้วยนะครับผม ซึ่งฮิตเนี่ยก็อยู่ใน category Space Traveling Warrior นะครับ แล้วก็สามารถ raise defense ได้นะครับผม ซึ่ง มันจะมาบิ้วในนี้คงไม่ไหวอะ <laughs> มันจะมาบิ้วในนี้กว่าจะเก่งก็คงจะไม่ไหวนะครับ โอเค โดนเอาเรื่องอยู่นะขนาดมีตัว defense นะครับผม ขนาดมี support สีนะครับ อย่างฮิตอยู่นะ ก็ยังโดนไม่ใช่หลักสิบนะ หรือว่าทีมนี้ก็จะไม่ใช่คำตอบ ต้องรอดูต่อไปนะฮะ อ้าวไม่มีไม้ตายเลยเหรอ ทีนี้ไม่ระเบิดไม้ตายมาฟะ งี้ก็ฮิตก็ได้เวลา build defense เพิ่มหนึ่งทีก่อนนะ อย่างน้อยจากโดน 200,000อาจจะโดนเหลือ180,000อะไรเงี้ย20,000ตรงนั้นอาจจะมีประโยชน์กับเราสักอย่าง โอเคฟรีเซอร์ ไม่ต้องการคีอะไรมาก แต่ก็ต้องทนุถนอมนิดนึงนะ โบแจ็คตัวนี้ต้องเก็บลูกแก้วได้เท่าไหร่หรือเปล่า อ๋อ ยังนะ ยังนะ ต้องเป็นไปอีกล่าหนึ่งก่อน อันนี้ถ้าเจอตัวเดียวได้ additional attack defense 10% เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อเจอ 2 ตัว ตัวเดียวได้คี2 attack defense 30 ให้กับ Space Traveling Warrior โอเค ยังไม่ต้องเก็บลูกแก้วอะไรมาก เพราะฉะนั้นไม่ต้อง4อันนั้นเคลียร์ไปให้ทาเลสอ้าว เฮ้ย ไม่ถึง ลืมดู <laughs> ชิบหายแล้ว ถ้าไม่ได้ยิงไม้ตายก่อนละซวยแน่ โอ้โห120,000 120,000 130,000 แพ้เลยมั้ยเนี่ย โอ้โหโบแจ็ค ผมเอา item อะไรมาวะเหมือนจะเอา heal หรือเอา Vis มาวะ ไม่แน่ใจวะเปลี่ยน item หรือยังตอนแรกว่าจะเอา heal แต่เปลี่ยนใจนะครับหรือเปล่า กลับมาเป็น Vis หรือเปล่า โอเคโหนี่แหละ damage จากฟรีเซอร์กับคูลเลอร์นะครับโคตรแรงนะครับแม้ว่าจะโดนหนักหน่วงครับโดนตีนอย่างหนักหน่วงฮะแต่ก็สามารถที่จะทำ damage คืนได้อย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันนะ น่าเป็นห่วงไอ้สล็อตข้างหลังสุดท้ายนี่แหละที่โบแจ็คเราลืมยิงไม้ตายนะฮะโอ้ยจะโดน540ถึกอยู่นี่ได้ใช้ Support Memory อีกแล้ว แล้วก็เทเลสกับปัง โอเคอยู่นะ มา
新生児の実を食べ続けてきた俺に勝てると思ったか？
ใช้เลย
うん、俺の勝ちだな。
นี่แล้วก็ปังด้วยเสริม damage ไปอีก เพราะ turn นี้เราก็มีตัว support ด้วยอย่างโบแจ็คนะครับ
私だってやるときはやるんだから。
เพิ่มไปให้เต็มที่ได้คี24ปังนี่ก็น่าจะเอาแบบเต็มๆเลยเหมือนกันนะแล้วผมเอาอะไรมา item เอา heal มาฮะเปลี่ยนแล้วไงเปลี่ยนแล้ว ทีนี้ปังก็น่าจะ heal ได้ก่อนแต่ถ้าเกิดว่าเราโดนไม้ตายทั้ง3สล็อตก็อาจจะเป็นอาการที่หนักอยู่ แต่ผมก็แอบเชื่อมั่นในปังว่ะว่าปังจะ heal คืนมาให้เราได้เยอะ เพราะว่ามี2 support ใน rotation นี้เลยนะเฟ้ย ได้อยู่แหละ นี่ไงปังยิงทั้ง1.3 ล้านเข้าสัก600,000 heal 3 heal สัก200,000เนี่ยแหละ นั่นแหละผมว่าไหวแล้วอย่างนี้ต่อให้โดนตัวละแสนก็น่าจะเอาอยู่ซึ่งปังโดนแค่50,000โบแจ็ค ก็โดนไม่เยอะนะ โอเคไหวแบบนี้ไหว <laughs> ไหวแบบเสียวๆ <laughs> แต่ก็ได้ damage นะครับผม ทีมนี้ก็เล่นได้อยู่นะเว้ย damage แม่งหนัก <laughs> damage แม่งหนักทีมเมื่อกี้อีก เพราะมันเป็นทีม 170% นั่นแหละเมื่อกี้เราเอาโกคูหัวท้ายมันเป็น130ไง โอ้โห3ไม้ตายครับนี่ครับเป็นไงครับ ทาเลตปลด1เส้นทางนะครับ ก็เก่งมากแล้ว ล่อเลื่อนไปโคตรเยอะเลยนะฮะถือว่าใช้ได้เลย3ล้านจากโบแจ็คนะ Everyone's favorite นะครับผม <laughs> ใคร ไปเรียกมันมาโบแจ็คเยอะชิบเป่งโอเค ฮิตไม่โดนอีกแล้วนะถือว่าดีมากนะครับแบบนี้ให้ เราต้องเอา heal แหละ <laughs> ต้อง heal แล้วนะ heal the world แล้วก็8ลูกให้ hit save ไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อน <laughs> เผื่อต้องใช้7.8 ล้านนะครับผมจากฟรีเซอร์โคตรแรง เหมือนโกคู4ยิง2ทีเมื่อกี้นี้ เสียดายที่ไม่มีเบิ้ลนะถ้าเบิ้ลนี่แบบอาจจะจบเลยอย่างไวนะผม นี่เราก็ยังต้องเสี่ยงต่อยสักนิดนึงแต่เรามี defense เพิ่มขึ้นจาก item Android 8แล้ว turn หน้าเราก็มีปัง heal ได้ถ้าเกิดว่ามีไม้ตายจาก turn นี้ก็น่าจะไหวอยู่นะ มีไหม โอเคไม่มีไม้ตายนะ มันใจดีขึ้นเยอะเลยนะเนี่ยรอบเนี้ยฮะ พอมารอบนี้มึงใจดีเลย <laughs> คือกะจะให้เล่น3รอบผ่านมาดีอยู่แล้วใช่ไหมถาม โบแจ็คสามารถแปลงร่างได้แล้วนะแต่พอแปลงร่างก็จะสูญเสียความสามารถในการ support ไป แต่สามารถยิงเบิ้ลได้ stat พลังโจมตีที่ดีขึ้น เอาไงดีวะ ไม่แปลงอะ <laughs> ไม่ต้องแปลงหรอก แต่จะเคลียร์ลูกแก้วอยากจะเคลียร์ลูกแก้วให้ ไม่ได้นะไม่ได้18คีนะ เอาแค่นี้ไปก่อนแล้วกันอ่ะมา ได้อยู่ได้อยู่ มาแล้วไม่ตายแต่เรามี defense เพิ่มขึ้นนี่ปังหลบได้ โอ้โหโดนแค่ตัวละ 50,000 กับ 80,000 สบายมากนะครับสบายมากปังฮิวคืนให้ เกือบทั้งหมดนะครับที่โดนไปเมื่อกี้นี้เฮ้ยทีมนี้เล่นง่ายกว่า <laughs> ปังก็มาอยู่เพื่อ Legendary Power Link นะครับให้กับ เทเลสนะครับผมซึ่งแม่งเบิร์นไม้ตายอีกแล้วครับโคตรเท่โคตรเจ๋งเก่งมาก เทเลสนี่ก็ยังโคตรเก่งอยู่ดีนะครับตอนแรกผมก็ว่าแบบ downside มันลงมานิดนึงนะครับหลังจากมีตัวละครโหดๆใหม่มานะครับแต่ยังไง LR ก็คือ LR นะครับแม่งเก่งเหลือเกิน ยังไงมันก็ยังเป็น LR จริงๆนะครับโหส่วนโบแจ็คนี่เอาจริงเฮ้ยมึงเอาเรื่องนะเว้ยมันคล่องอยู่นะ <laughs> มันคล่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ยนะ มันคล่องอยู่นะมันคล่องอยู่นะ มันเชี่ยวอยู่นะมันพึ่งพาได้อยู่นี่หว่า โอเค โดนไม้ตายอีกแล้วแต่ว่าเธอนี้ก็น่าจะไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรก็เฮียแล้ว <laughs> ตัวละ100,000 200,000 300,000 400,000หอยหลอด ดีนะเลือดเยอะเลย <laughs> ตายไปได้แล้ว คุณกระป๋อง เหลืออีกหลอดนึงแต่ตีฟีเซอร์ไม่เข้าแล้วสล็อตอื่นไม่เป็นไรแล้วปลอดภัยแล้ว คุณกระป๋องเฮีย รอบหน้าเรามีฮิตนะครับเสียวอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้ย damage เอาเรื่องครับคูลเลอร์ ฟรีเซอร์ คู่หูสุดโหดเราได้ rotation ดีด้วยแหละเกมแม่งปล่อย <laughs> กะให้เราผ่านมึงคิดว่าเมื่อกี้รอบเมื่อกี้ก็ไม่ผ่านหรือไง เฮ้ยโอ้โหได้ Active Skill อีกแล้ว เฮ้ยมันดีตรงนี้เนี่ยมันดีมากๆเลยเนี่ยสำหรับ เทเลตนะผม
新生樹の実を食べ続けてきた俺に勝てると思ったか？
กินผลไม้ได้อีกรอบหนึ่งนะฮะ ตัวอะไรใช้ active ได้2รอบ มันเก่งจริงๆนะมันเยี่ยมมาก
俺の勝ちだな。
ดีไซน์มาได้ดีนะแบบนี้ก็ไม่ต้องการลูกแก้วอะไรเยอะแยะนะฮะ แต่ถามว่าต้องการเลือดไหม คือถ้าเกิดตำแหน่งข้างหน้านี่มีไม้ตายทั้ง3ตัวผมว่าฮิตนี่น่าจะพาเพื่อนตายนะเพื่อความชัวร์ก็ใช้ไปก่อนแล้วกัน <laughs> ไม่เสียหายอะไรนะครับ ยังไงเราก็ฆ่ามันได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าเราจะไม่ตายก่อนแค่นั้นเองนะครับตอนนี้ Defense Hit อยู่ที่120,000เลยนะ เอาเรื่องนะเว้ย มันเป็นตัว stack Defense นะเผื่อหลายคนไม่รู้นะครับ ปิดด้วยเทเลสหล่อๆทีมเทเลส มาแล้วพลังห่วงยางเอาไป เรียบร้อยครับผมนี่ KO Screen เท่ๆโอ้โห ผ่านมาได้อีกแล้ว เรียบร้อยนะผมกับทีมนี้นะโอ้ก็ยังเร็วกว่าทีมเมื่อกี้เยอะเลยนะ <laughs> เร็วกว่าทีมเมื่อกี้นี่เยอะเลยนะครับผมทีมเมื่อกี้นี่รอบ14นาทีทีนี้9นาทีนะครับเล่นแบบไม่ได้รีบอะไรด้วยนะคือแบบก็ค่อยๆไปเรื่อยๆคุยกันไปด้วยอะไรอย่างนี้ ก็ผ่านได้นะครับผมแถมค่อนข้างที่จะสนุกกว่า OP กว่าทีมเมื่อกี้อีกนะเพราะมันเป็นทีม 170% นะครับก็ผ่านมาแล้วกับ mosco นะครับจัดไป3ทีมนะเพราะว่าทีมแรกเจ๊ง <laughs> อีก2ทีมนี่เอาเพื่อแบบเอาคืนเอาทวงแค้นมาล้วนๆนะครับเล่นแล้วชาร์จหมดเนี่ยเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาหาทีมเล่นใหม่อีกทีมหนึ่งนะแล้วก็เหลือ เจ้าหนูผีตัวสุดท้ายนะครับเสี่ยหนูผีของเรานะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผมก็ปิดซีรีส์ เทพทำลายล้างในเฟสที่1ครับบอส4ตัวแรกเป็นยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้นะครับอย่าลืมกดไลค์เข้ามาเยอะๆคอมเมนต์กันได้ว่าใช้ทีมอะไรผ่านนะครับผมสวัสดีก็ขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ